อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆมีใครรอประเทศไทยเปิดแล้วค่อยเดินทางออกต่างประเทศบ้าง อันนี้ก็คือการอ่านคอมเมนต์ของในเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ เป็นคนไทยที่จะออกไปต่างประเทศนะ ที่ผ่านมาเราก็พูดถึงแต่คนไทยหรือคนต่างชาติที่จะเข้ามาใช่ไหมใครรอแฟนเข้ามาหรืออะไรเงี้ย อันนี้คือ คนที่ถูก GoNoGuide ทอดทิ้ง <laughs> ไม่ใช่ทอดทิ้ง พวกเราเองก็เป็นทีมนี้ก็คือรอออกต่างประเทศ แล้วก็ดันมีเว็บ2ซึ่งเซ็งมาก เซ็งมาก เพราะว่าใครที่รอออกต่างประเทศจะไปเที่ยวหรือจะไปเยี่ยมแฟนก็ตามเนี่ย คือแต่คนเที่ยวนี่เซ็ง double นะ เพราะว่าคนเที่ยวนี่ก็จะไปติดที่ปลายทางด้วยว่าต่อให้เขาเปิดให้ขอวีซ่าเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการปิดกั้นการเดินทางเนี่ยใครรู้บ้างว่า ตอนนี้ประเทศในยุโรปเนี่ยจะเป็นเยอรมนีอิตาลีอังกฤษหรือ ฝรั่งเศสหรืออื่นๆสวิสเวลาเราจะเดินทางข้ามจังหวัดน่ะเขาให้ไหม คือออฟก็พอหาข้อมูลได้อยู่นะแต่ว่า ก็ไม่ชัวร์ไงมันเป็นแค่ตัวหนังสือในเว็บไซต์ใช่ไหมแต่เอาสถานการณ์จริงเลยสมมุติว่าเราจะนั่งรถไฟจากเมืองนึงไปเมืองนึงตอนเนี้ยเขายังให้ไหมก็เป็นสถานการณ์ช่วงที่แต่ละประเทศกำลังติดเชื้อพุ่งอย่างมากใช่ไหมเขาให้ไหมถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวนะไม่ใช่แบบเดินทางไปทำงานหรือไปพบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ไหม เช็คดูในเว็บของพวกจองรถไฟต่างๆเนี่ยก็เหมือนยังมีวิ่งอยู่ตามปกตินะถ้าดูตามข่าวแล้วเหมือนจะแบบว่าออกกฎห้ามออกจากบ้านเนี่ยอย่าง UK ก็คือล็อกดาวน์ full lockdown เลยใช่ไหมยังได้อยู่ไหมหรือว่าประเทศอื่นๆในยุโรปนะอิตาลีอะไรเงี้ยที่เขาว่ากันว่าก็ห้ามเดินทางข้ามรัฐใช่ไหมยังได้อยู่ไหมนะครับใครที่รู้บ้างช่วยโพสต์บอกนิดนึงอาจจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นหรือไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียนที่นั่นแล้วถ้ารู้อะไรเงี้ยว่าเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประเทศต่างๆในยุโรปตอนนี้ยังทำได้อยู่ไหมถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าห้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่คนตั้งเขาก็ถามสั้นมากนะ เพื่อนๆมีใครรอเปิดประเทศแล้วเดินทางบ้างคะ <laughs> เราก็เลยตีความว่าคงจะเป็นคนที่รอจะออกไปต่างประเทศนะเขาเป็นทีมรอนะถ้าตามนี้นะครับพวกเราก็รออยู่อย่างที่บอกนะแต่ว่าของพวกเราเป็นพวกเที่ยวก็เลยไปติดที่ปลายทางด้วยว่าถ้าเกิดเขาห้ามเดินทางระหว่างจังหวัดเนี่ยเราก็เซ็ง double นะเพราะว่าขากลับมาก็มีการกักตัวใช่ไหมแต่เราก็ยอมนะ ถ้าเกิดตอนนั้นจะยังมีกักตัวอยู่เราก็ยอมแล้วเพราะว่าเรารอมาปีครึ่งกว่าแล้วอะ คือยอมในใจแต่ว่าลึกๆแล้วคือหวังว่าจะให้ลดวันหรือว่าให้เลิกไปเลยในช่วงเวลาที่เรากำลังจะกลับมาเพราะว่า <laughs> เราก็ไม่อยากจะจ่ายแพงใช่ไหมทำงานก็ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือคนเที่ยวอะเซ็ง double แต่ว่าคนเยี่ยมเยียนก็อาจจะไม่ double เพราะว่าจะติดเรื่องของการกักตัวตอนขากลับอย่างเดียวแต่พอไปถึงที่นั่นก็ไปอยู่ในที่บ้านของผู้เชิญหรือบ้านแฟนได้ ใช่ไหมแต่คนเที่ยวนี่มันต้อง move ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยมาติดเรื่องการเดินทางระหว่างจังหวัดเลยขอถามเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นหรือคนที่ไปเยี่ยมเยียนที่นั่นนิดนึงว่าพอรู้ไหมว่าการเดินทางระหว่างเมืองเนี่ยตอนนี้เขาห้ามใช่ไหมเท่าที่เรารู้อะ เพราะว่าติดเชื้อพุ่งอะแล้วแต่ความเป็นจริงคือยังเดินทางได้ไหมถ้าจะแบบจะไปเที่ยวหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่นับไปทำงานหรือไปพบครอบครัวนะ ไม่รู้วิดีโอนี้เป็นอ่านคอมเมนต์หรือเป็นถามนะ <laughs> คือตัวเองก็อยากจะรู้สถานการณ์จริงด้วยไม่ใช่อะไรหรอกครับก็เริ่มเลยนะครับก็คือขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวก็คือเพื่อนๆที่กำลังรอคอยจะออกไปนอกประเทศอยู่เหมือนกันจะไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมเยียนก็แล้วแต่ เราก็รอค่ะตอนนี้ก็เริ่มจะรอไม่ไหวแล้วว่าจะลองขอวีซ่า6เดือนไม่รู้จะผ่านไหมประเทศอะไรเนี่ยไม่ยอมบอก วีซ่า6เดือนนี้มีแต่สวีเดนปะ แต่ว่าก็ต้องรอตัดสินอยู่ 2-3 เดือนเลยนะ เป็นคลิปของ Visitor Permit นะที่ออฟเคยลงเอาไว้ แต่ใช้เวลาตัดสิน 2-3 เดือนเลย ถ้าเป็นเชงเก้นเนี่ยจะได้สูงสุดไม่เกิน90วันนะครับฉะนั้นประเทศที่จะได้ยาวหน่อยก็จะมีฝรั่งเศสที่บอกว่าวีซ่าระยะยาว Type D ไม่ใช่วีซ่าแต่งงานนะเป็น Type D เราเคยลงคลิปเอาไว้ได้สูงสุด1ปี แล้วก็สวีเดนนี่แหละ Visitor Permit ได้สูงสุด6เดือนคือไม่ใช่ได้6เดือนทุกคนแต่แล้วแต่ว่าเราขอแล้วเขาจะให้เท่าไหร่ด้วยแต่ก็ต้องรอเฉพาะสวีเดนรอเวลาตัดสินตั้งหลายเดือนอยู่ไม่รู้คนนี้เขาเป็นทีมอะไร มีคนมาแย้งประเทศเปิดหมายถึงประเทศไทยเนี่ยนะเปิดตั้งนานแล้วค่ะเจ้าของโพสต์มีแค่บางประเทศที่บินไปไม่ได้ในเวลานี้เช่นอังกฤษบินไม่ได้เหรออังกฤษได้ คนไทยเข้าไปก็ไม่ต้องกักตัวเพียงแต่ว่าช่วงนี้มีกระแสว่าอาจจะต้องใช้ใบตรวจโควิดในการจะเข้า UK ด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ฟันธงนะครับยังคลุมเครืออยู่แต่ว่าเรื่องการกักตัวคนไทยไม่ต้องกักตัวเพราะว่าอยู่ในรายชื่อของ Travel Corridor ประมาณ70กว่าประเทศที่เขายกเว้นให้เข้า UK ไม่ต้องกักตัว ประเทศไทยเปิดก็จริงแต่ว่าส่วนตัวเราคิดว่าถ้ายังมีการกักตัว14อยู่เนี่ยถือว่ายังไม่เปิดอย่างน้อยต้องเหลือแค่2วันก็คือเพื่อรอผลตรวจนะถึงจะถือว่าเปิดนะครับ ถ้ามีการกักตัวไม่ถือว่าไทยเปิดเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาจริงได้แค่ไม่ถึง 20,000 คนเลยจากเดิม39ล้านถือว่าเปิดไหมล่ะแบบเนี้ย เจ้าของโพสต์ก็มาตอบว่าถ้ายังต้องกักตัวก็ไม่ถือว่าเปิดอันนี้หมายถึงบินเข้าไทยจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศที่จะไปก็คือออสเตรเลียเปิดไหมคะอ๋อเขารอไปออสเตรเลียเนาะเป็นหนึ่งในทีมที่น่าเห็นใจมาก ขอขนานนามออสเตรเลียจิงโจ้ว่าเป็นเผด็จการโควิดรวมทั้งนิวซีแลนด์ด้วยเผด็จการโควิดนะครับเป็นคำที่เอาไปได้ยินจากที่อื่นมาเผด็จการจริงๆเพราะว่าคนในประเทศออสเตรเลียชาวออสเตรเลียนเองก็ออกนอกประเทศก็ต้องขออนุญาตนี่มันประชาธิปไตยแล้วไม่ใช่หรือทำไมจึงต้องมาขออนุญาตเวลาจะออกจากนอกประเทศถ้าเป็นอังกฤษตอนนี้ที่เขาจะ full lockdown แต่ทำแค่ระยะสั้นๆแค่เดือนกว่าเนี่ยเขาก็บอกให้ต้องขออนุญาตเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นเราหยวนเพราะว่ามันแค่ระยะสั้นแต่ออสเตรเลียสถานการณ์ก็ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ผ่านมาเป็นปีแล้วขออนุญาตนี้คือยังไงเรียกว่าเผด็จการไหม แล้วก็มีคนมาเสริม ออสเตรเลียยากมากเปิดให้เฉพาะพลเมืองเขาเข้าเท่านั้นถ้าเป็นครอบครัวที่ไม่ใช่พลเมืองเขาต้องขออนุญาตเราเคยพูดคลิปนะได้เฉพาะกรณีจำเป็นนะถ้าไม่ใช่พลเมืองอย่างเช่นกรณีจำเป็นอย่างเช่นไปงานศพหรือว่าเป็นญาติที่ป่วยหนักญาติห่างๆที่ป่วยหนักก็อาจจะนะอาจจะได้ ถ้าจะออกนอกประเทศออสเตรเลียก็ต้องขออนุญาตมาเป็นกรณีไปเขาไม่อนุมัติง่ายๆค่ะนี่แหละไอ้เผด็จการโควิดนี่แหละออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ย ซึ่งเราผิดคาดมากว่าทำไมถึงเป็นประเทศที่เป็นแบบนี้ แล้วคนเดิมก็บอกว่านี่ก็ถือว่าเปิดแล้วดีกว่าเก่าเยอะใช่ครับไทยดีกว่าเก่าเยอะมีฟรีวีซ่าแล้วแต่ว่าเรื่องกักตัวนี่แหละกลายเป็นประเด็นสำคัญที่สุดต่อให้ฟรีวีซ่ายังไงก็แล้วแต่พอมีกักตัวปุ๊บคนก็ยังไม่ค่อยมาเราไม่ได้เถียงเขานะแต่ว่าแค่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้เปิดเต็มที่มันยังเป็นขยายจากรูมดมาเป็นเหรียญบาทเท่านั้นเอง นะตอนนี้แต่สำหรับออสเตรเลียก็คือได้เฉพาะพลเมืองหรือคู่แต่งงานที่มีทะเบียนสมรสหรือติดตามบุตรถ้าเป็นแฟนยังไม่แต่งก็ยังไม่ได้เพื่อนเรามีแฟนออสเตรเลียนก็เหมือนกันยังไปไม่ได้เข้ายาก ครับเรากลายเป็นมาคุยเรื่องออสเตรเลียกันตั้งแต่เมื่อไหร่ คนต่อมานะครับรอให้ประเทศเปิดแบบปกติและเลิกกักตัวค่ะพอนึกถึงขาบินกลับแต่คงอีกชาติภพหน้ามองไม่แน่นะสถานการณ์ที่มันเลวร้ายสุดๆเนี่ยก็คือหมายความว่ามันไคลแม็กซ์แล้วใช่ไหมมันอาจจะจบเร็วกว่าที่คิดก็ได้ เราต้องคิดในแง่ดีในความเป็นจริง <laughs> ไม่ได้แบบว่าแง่ดีแบบว่าเพ้อฝันอะไรเงี้ยนะก็คือจากสถานการณ์ที่มันเลวร้ายขึ้นกว่าเดิมมากเนี่ยก็หมายความว่ามันจะจบเร็วไงแต่ถ้าเกิดมันยังลากต่อไปเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะก็มันก็ลากไปเรื่อยๆไงก็จบช้าก็แนะนำนะครับว่าควรจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อไม่ให้คนอื่นเขากังวลกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราควรจะให้กำลังใจกันมากกว่ามาร่วมกันกังวล ถัดมารอเหมือนกันรอเข้าสู่ภาวะปกติ รอบินกลับไทยจนเลิกรอไปแล้วค่ะ ครับอันนี้เรารู้ว่าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว รอเหมือนกันค่ะตอนนี้คือรอแบบไม่คาดหวังเพราะถ้าเราคาดหวังจะทำให้เราเครียดเองค่ะ ก็ถูกต้องครับถูกต้องรอค่ะลุ้นจนตัวโก่งตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ตัวโก่งจนหักเป็น2ท่อนตอนนี้ไม่หวังอะไรมากขอแค่เมษายนนี้เลิกหรือลดวันกักตัวก็ยังดีค่ะ นี่ขนาดไม่หวังแล้วนะเนี่ย ออฟคิดว่าเรื่องการลดวันกักตัวเนี่ยยังคงมีความเป็นไปได้อยู่เพราะว่าเราเรียกได้ว่าจนตรอกมากแล้วประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้คือเราบอกว่าต่างประเทศยังไม่เข้าก็เที่ยวในประเทศกันไปก่อนเนาะจะได้ยินคำพูดนี้เยอะมากตอนนี้ในประเทศก็เที่ยวไม่ได้แถมยังบีบกันสารพัดแล้วคิดว่าเขาจะกล้าไปเที่ยวกันไหมล่ะฉะนั้นในประเทศก็หวังไม่ได้แล้วคุณจะยังเล่นแง่ต่อไปคุณก็ไม่มีเงินแล้วใช่ไหมการที่ไม่ประกาศล็อกดาวน์เพราะว่าเขาไม่อยากจะชดใช้ ไม่อยากจะชดเชยให้ใครทั้งสิ้นเพราะถ้าเกิดล็อกดาวน์ก็คือหมายความว่าคุณเป็นคนสั่งให้เขาห้ามออกจากบ้านเองเขาก็หารายได้ไม่ได้งั้นคุณก็ต้องชดใช้ต้องชดเชยให้เขาเหมือนคุณเป็นคนบังคับเองแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ล็อกดาวน์ก็หมายความว่าไม่เกี่ยวไม่ค่อยความผิดของคุณแต่ผลไม่ได้ต่างกันมากก็คือคนตกงานคนไม่มีรายได้เหมือนกันอยู่ดี ฉะนั้นแล้วหลายปัจจัยรวมกันก็เลยคิดว่ายังมีความหวังอยู่ ต่อมาคิดเหมือนกันเลยค่ะเมษาขอให้มีอะไรดีขึ้นบ้างก็ยังดี ครับก็อย่างน้อยก็ขอลดวันกักตัวหรืออะไรประมาณนี้นะสำหรับ GoNoGuide ก็ขอปลายทางด้วยปลายทางว่าโอเคผ่อนคลายขึ้นนะครับ รอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นและเข้าสู่สถานการณ์ปกติหวังว่าคงไม่เกินกลางปี64นี้คงได้เดินทางปกติกลับมาไทยไม่ต้องเสียค่ากักตัวอิสระเสรีภาพเราแถมเรายังต้องจ่ายเงินค่อนข้างแพง ครับถ้าเกิดเขายกเลิกกักตัวเมื่อไหร่สงสัยเข้ามาตึม แพงจริงค่ะบางทีคนชอบบอกว่าแฟนฝรั่งเงินแค่นี้ทำไมจ่ายไม่ได้อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่รวยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต่อให้คนที่มีเงินแล้วมันจ่ายแพงแบบไร้เหตุผลเขาก็ไม่อยากจะจ่ายนะครับไม่ใช่ว่าโอ้นี่ตังแค่นี้ทำไมจ่ายไม่ได้งกจริงอันนี้คือเป็นคำพูดของคนที่ขี้อิจฉา รอเหมือนกันค่ะรอให้สู่ภาวะปกติตราบที่นายกท่านนี้บริหารประเทศก็ยังไม่ล่มจมก็คงรอจนถึงวันที่คนไทยอดอยากกันละค่ะ จะว่ากันไปใช้คำว่านายกก็ดีเหมือนกัน <laughs> ทีนี้อย่างของ GoNoGuide เองก็ไม่ใช่ว่าจะจ่ายค่ากักตัวไม่ได้นะจ่ายได้แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นเราก็เลยยังคงพยายามจะรอกันต่อไป เอาเงินที่เราจะต้องจ่ายค่ากักตัวนั้นไปเที่ยวรอบใหม่น่าจะดีกว่าเพราะเราเป็นพวกประหยัดเวลาเที่ยวอยู่แล้ว รอต่อไปค่ะออส ก็คือเผด็จการออสกับเผด็จการนิวส์ เหมือนจะจิตตกกว่าไทยปิดหนาแน่นมากสำหรับเรามีเวลาแค่ปิดเทอมเท่านั้นร้องไห้จะได้เจอแฟนไหม ปิดแน่นจริงค่ะแค่รอดูหลังมีนาหลังจากเขาได้วัคซีนเราหวังว่าจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง แล้วก็ถัดมา เหมือนกันค่ะตอนนี้เราอยู่กับแฟนและมาวี6เดือนนะสวีเดนนี่คนนี้มาเร็วตั้งแต่เปิดปุ๊บขอเลยไปเลยแล้วก็วีหมดก็ต่ออีก แบบเราเรียนออนไลน์ด้วยเลยยอมมาเพราะถือว่ามาได้นานคุ้มค่ากักตัวและความยุ่งยากในการขอเอกสารอยู่นี้เรากำลังจะกลับไทยค่ะ ต่อมารอเหมือนกันค่ะทีมอังกฤษตอนแรกแฟนจะมาช่วงมกราคมแต่ตอนนี้สถานการณ์ทั้งบ้านเราและบ้านเขาไม่ค่อยจะดีเลยไม่อยากพลาดเสียตังค์เยอะๆถ้าเกิดห้ามเดินทางเข้ามาอีกเราทำได้แค่ตั้งหน้าตั้งตารอต่อไป ทีมอังกฤษออฟเพิ่งจะพูดข่าวไปนะครับ ตอนนี้ฟันธงแล้วนะไม่แบนนะไทยไม่แบนคนอังกฤษที่จะเข้ามา ฟันธงแล้วเพราะว่าหมอเขามั่นใจ ด้วยระบบความเข้มงวดและพิธีกรรมมากมายของเราต่อให้เป็นคนอังกฤษที่มีเชื้อสายพันธุ์ใหม่ถ้าตรวจในระหว่างกักตัวแล้วเจอก็คือ ไปต่อโรงพยาบาลไปอยู่ห้องความดันลบเขามั่นใจว่าคุมแน่นอนคุมได้ไม่ปล่อยให้เชื้อหลุดรอดแต่ว่าคนอังกฤษอาจจะต้องซีเรียสกว่าประเทศอื่นก็คือ ห้ามออกจากห้องเลย14วันแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นถ้าตรวจคือเขามีตรวจ2รอบถ้าตรวจรอบแรกแล้วไม่มีโควิดก็ออกไปเดินเล่นในโรงแรมคือออกข้างนอกไม่ได้นะเดินเล่นในโรงแรมได้หลังจากตรวจไป1รอบแต่คนอังกฤษห้ามเลยอยู่ตลอด สังเกตนะว่าเขายังให้อยู่เนี่ยทั้งที่ปกติก็จะสามารถปฏิเสธกันได้อย่างง่ายๆก็เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเราจำเป็นแล้วใช่ไหมที่จะต้องรับคนต่างประเทศ เพียงแต่ว่าเรายังรับปกติไม่ได้เพราะว่ามีพวกฝ่ายค้านอยู่เต็มไปหมด ต่อมาอันนี้เราโพสต์เองนะครับจีโพสต์รอเหมือนกันค่ะรอออกไปกลับมาไม่กักตัวหรือกักไม่เกิน7วันมีคนตอบหรือกักแค่7วันใช่ค่ะจริงค่ะควรลดวันกักตัวได้แล้ว ก็ยังมีความหวังอยู่นะครับอย่าเพิ่งหมดหวัง ก็สรุปนะครับโดยรวมแล้วสำหรับคนจะเข้าโอเคเข้าได้ แต่ต้องกักตัว เขาไม่ปิดกั้นแน่ๆต่อให้มีสายพันธุ์ใหม่ของ UK ก็ตาม แต่ว่าคนจะออกนะครับก็รอกันต่อ <laughs> แต่ว่าคือมันกลายเป็นว่าคนจะออกตอนนี้น่าจะขึ้นอยู่กับปลายทางมากกว่านะที่ออฟพูดตอนแรกว่าถ้าไปเยี่ยมเยียนก็คือโอเคไปอยู่บ้านผู้เชิญไม่มีปัญหาแต่เกิดท่องเที่ยวก็ปลายทางเขายังห้ามเดินทางระหว่างจังหวัดกันอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ขากลับมาเรื่องการลดวันกักตัวนะครับก็คิดว่าคงจะมีแนวโน้มจะดีขึ้นเพราะว่าเราจำเป็นต้องพึ่งพาต่างชาติซะแล้วในประเทศก็หวังไม่ได้ครับต่อให้ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวออกมาฝันหวานยังไงว่ามีนาจะการท่องเที่ยวในประเทศจะดีขึ้นหรือยังไงแต่คิดว่ามันคงยากเพราะว่าประมาทความจิตตกของคนในประเทศไม่ได้นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงว่าเราจะออกไปต่างประเทศได้เมื่อไหร่หรือคนนอกประเทศที่เรารอคอยเขาจะเข้ามาไทยเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ